spoil พวกเรานิดๆหน่อยๆได้บ้าง
ยังไงดี
ได้ไหมคะ อันไหน spoil ได้ไหมคะ
ยังไงดี
สำหรับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ได้
เอาง่ายๆว่า
ไม่คือมีอะไรนะมีพี่ออฟใช่ไหม มีพี่ออฟที่ที่เป็นไวรัลไปก่อนหน้านี้ที่
อ่า
ที่ที่พูดถึงงานแถลงข่าวก็นิดหน่อยก็ ก็อันนั้นก็พูดได้แล้วมั้ง พูดพูดนิดเดียวก็ก็ตามนั้น <laughs> ก็ก็ตามนั้นครับผมตามพี่ออฟก็เดี๋ยว
เนี่ยแหละ อ่ะ
สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
จะมาใน
อ่า
อันเวลาอันใกล้
ค่ะ
นี้ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามรอชม
รอชม เอาง่ายว่าชมตอนนี้ก่อนเนาะ
อุ้ย
ซีรีส์ตอนนี้ก่อนใดๆ
อุ้ยใช่ใช่ใช่ซีรีส์ตอนนี้ก่อนนี่ไงของของพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆในตึกก็ยังมีอยู่พวกเอ่อ
ค่ะ
เอ่อสายรหัสเทวดาเพิ่งออกมาเมื่อวานอย่างเงี้ยก็มีซีรีส์ของพวกพี่ๆของพวกน้องๆอยู่ก็ฝากกันด้วยส่วนของผมปีหน้าก็เดี๋ยวรอดูรอดูปลายเดือน
อ่า ค่ะ เออได้เลยอ่าได้เลย
<laughs> ระหว่างพูดเนี่ยก็อ่านไปเช็คฝั่งนี้ตลอดเลย
<laughs> เอาง่ายว่าแฟนคลับก็รอติดตามได้เลยนะคะ แต่เห็นว่าเดี๋ยวจะมี
ครับ
Scarlet Heart Thailand ด้วย
ใช่ครับผม
อยากทราบว่าแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้โห Scarlet Heart นี่ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์แบบโปรเจกต์ยักษ์มหึมาสุดๆจริงๆคือแบบเออเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเวิร์กช็อป
ประดุมหลอก
ได้ เอ่อแบบล่วงหน้าที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอแล้วโปรเจกต์เพราะว่าแบบถ้าแค่เรื่องแบบการถ่ายทำอะกว่าจะถ่ายเนี่ย ช่วงประมาณกลางถึงปลายปีหน้าเลยครับผมถึงจะเริ่มถ่ายทำแต่ว่าเราเริ่มเวิร์กช็อปกันมาแบบเดือนสองเดือนแล้วดังนั้นกว่าจะได้ดูกันก็อีก
อืม ชอบ
สองสาม ปีจริงๆ
ชอบการแบบน้องจะได้แบบ
<laughs> เช็คเช็คฝั่งนี้ก่อน
ฉันพูดอะไรได้บ้าง
เช็คเช็คฝั่งนี้ก่อนเช็คฝั่งนี้ก่อนไม่แต่ก่อนก่อนจะได้ดูก็อีกแบบสองสามปีกันเลยซึ่งแบบนานมากๆแต่ว่า
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็แบบเวิร์กช็อปทำฝึก skill นู่นนี่นั่นล่าสุดก็นี่ผมก็เพิ่งได้แผลมา
ค่ะ
นิดหนึ่งตอนนี้เริ่มสมานเริ่มหายละ
อ๋อ นี่
ใช่
ลงทุนจริงๆต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี
ลงทุน อันนี้นี่ได้ได้แผลมานิดนึงได้แผลมานิดนึงมันไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบ เอ่อ feel โดนแบบมีดบาดมีดกรีด
เออตอนนี้ตอนนี้แฟนคลับก็แฟนคลับก็คือกรี๊ดแล้วนะกรีดร้องปอบจะบอกว่าเสียใจกันแล้วนะนะเอาเป็นว่านะคะ
กรึก กรีด ไม่ไม่เป็นแบบนิดเดียวโดนแบบโดนเฉือน
ก็คือเราต้องมีบทอะไรที่แบบเราเราไม่เคยทำ
นิ้วโดนเฉือน ใช่ครับ
แล้วยากเราต้องเตรียมตัวเยอะ
ยาก ยากมากยากมากอย่างเช่นแบบ skill ที่ไปฝึกกันมา อันหนึ่งที่พูดได้อ่ะ
อ่า
ก็คือขี่ม้าครับผมซึ่งแบบเออ แบบพอมันเล่นด้วยกันแบบเจ็ดแปดคนเนอะพี่แบบมันมีองค์ชายมันมีพวกเออ
<laughs> อืม
เออมีพี่ตูแล้วก็มีคนอื่นๆในโปรเจกต์อีกที่แบบพอเป็นย้อนยุคก็ต้องขี่ม้ากันแล้วแต่ละคนต้องมาแบบมาขี่ม้าต้องมาขี่ด้วยกันอีกแล้วก็ต้องเอ่อทำนู่นทำนี่บนหลังม้าอีกซึ่งแบบยากมากๆก็เป็นซีรีส์ที่รู้สึกว่าอุ๊ยเวิร์กช็อปกันนานพอสมควรล่วงหน้าพอสมควรแต่ก็
ค่ะ อืม อืม
พอมาเห็นสิ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
ในฉากกันเนี่ยก็เลย กับสิ่งที่เราเรียนกันตอนเนี้ยแล้ว skill พวกเรานะตอนเนี้ยก็เลยแบบอืม
skill พวกเรานะตอนนี้
skill พวกเรานะตอนเนี้ยก็เลยแบบ
<laughs> skill พวกเรานะตอนนี้
อืมก็สมควรแล้วแหละที่รีบมาเรียน
แสดงว่าเราต้องใช้แบบว่า energy energize ในการใช้ชีวิตเยอะมาก
เยอะเยอะมากๆเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องดึงแบบมีโปรตีนในร่างกายให้ร่างกายของเราแบบแข็งแรงนิดนึง
ๆใช่ถูกต้องสุดๆเพราะว่าอย่างเช่นเนี่ยผมล่าสุดผมไปขี่ม้ามาเนี่ยเอ่อแบบขี่ทีชั่วโมงสองชั่วโมงผม
เออ ค่ะ ค่ะ
burn ไปพันกว่าแคลยังไงก็ต้องเอาโปรตีนเอาแคลอรี่มาช่วยเสริม
ถูกต้อง
ช่วยซ่อมแซมร่างกายอยู่แล้ว
ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเผื่อใช้ไม่ว่าจะเป็นคนออกกำลังกายเนาะหรือไม่ออกกำลังกายนะคะโคโจสามารถทานได้เลยนะไม่ว่าใครที่บอกว่าทานต่อวันนะคะเช้าเย็นอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะทานเป็น
อือฮึ
หนึ่งจุดสี่ นะคะต่อแบบน้ำหนักของตัวเองนั่นเองนะคะใครอ่ะตอนนี้นะคะจะบอกว่าใครที่ทานเนาะ